คุณแสวงบ้าง คุณแสวงมีปัญหาตับอักเสบ เป็นแบบไหนฮะ คุณหมอคุณหมอบอกว่าเป็นตับอักเสบแบบไหนฮะ
มันปวดอยู่ข้างในปวดลึกๆครับ
ปวดตับ
มัน ครับ มันไม่ใช่แต่ไม่รู้ว่าปวดแต่ผมรู้ว่ามันปวดข้างในอ่ะ มันจะปวดรุมๆอยู่ข้างในอยู่เดี๋ยวโทษดีนะเนี่ยอยู่ช่วงเนี้ยแต่ผมไม่รู้
สะบัก
ว่าเป็นอะไรกันแน่ ตอนแรกอะนะ
ปวดบริเวณสะบักอ่าอ่า
ผมไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรกันแน่
อ่าฮะ
ผมก็ ไปหาหมอ
ครับ
คุณหมอเขาก็บอกว่า เดี๋ยว เอายานี้ไปกินก่อนนะยาแก้ย่อแก้อะไรน่ะ
อืมอืม
เออเขาจะให้กินยาแก้ย่อก่อน
อืมอืม
เขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่
ครับ
เออ พอยาแก้ย่อผมกินมันก็ไม่มันก็ไม่หายอ่ะ
ไม่หาย อ่าฮะ
มันก็ปวดลุ่มๆลุ่มเยอะน่ะ
มีไข้ไหมฮะ
มีไข้น้อยๆ
อ่ามีไข้น้อย
ครับผม มีไข้น้อยแล้วก็ ตกเย็นมาผมจะ ทำกับข้าวแต่ว่าเนี่ยให้กินให้เมียให้นี่กินอยู่ครอบครัวเรา
ๆครับครับ
ผมก็นั่งกินเบียร์ไปด้วยวันละขวดสองขวด
อืมอืม
นั่ง <laughs> แต่
ไม่ไม่ไม่ขวดสองขวดนะฮะ
ครับผมบางทีก็เพลินมั่งคนเรา
<laughs> อ่ะเสร็จแล้วยังไงฮะ
มันก็เป็นไข้เอ๊ะกูเป็นไรวะ มันก็ไม่หายเป็นมันเป็นไข้อยู่อย่างเงี้ย
เป็นนานไหม
มันสองอาทิตย์เนี่ย
คือจะเป็นทีสองอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างนี้หรือว่าเป็น
ไม่ใช่มันเป็นอ่ะช่วงช่วงเป็นอ่ะ
อ๋อช่วงที่เป็น
ครับ
ประมาณสองอาทิตย์
ครับ
แล้ว
ผอมเลยอะเนี่ย น้ำหนักลดลงเลยกันเนี่ยพวบเลย
ฮะ มีน้ำหนักลดลงด้วย
ครับ
มีไข้น้ำหนักลดลง
ครับผม
ปวดตัว
ปวดปวดที่ที่ที่นี่แหละ
ที่สะบักนะฮะอ่าด้านหลัง
อ่าที่ข้างหลังเราเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
คุณหมอเลยบอกให้เดี๋ยวคุณไปตรวจเลือดก็แล้วกันครับบอกเจาะ
อ้าวไปตรวจอีกครั้งที่สองไปตรวจเลือดเลยเจาะเลือดออกมา
ครับผม
คุณหมอบอกไงฮะดูผลเลือดแล้ว
ผลเลือดว่าคุณไม่ปกติแล้วเขาบอกคุณเป็นตับอักเสบแล้วครับผม
อุยยา รู้ไหมว่ารุนแรงแค่ไหนตับอักเสบ คุณหมอบอกไหมครับว่าตับอักเสบมัน
บอกว่า เยอะแล้วนั่นนะคุณไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
ไม่ธรรมดา
ครับ
บอกไหมฮะว่าเป็นชนิดไหน A B C D
อ๋อ A A S T เก้าห้าสิบสี่
อ๋ออ๋อนั่นมันค่า
ต่อลิตร ค่ามันอะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันค่าอะไรเดี๋ยวถามอาจารย์นภัยนิดหนึ่งเอ่อเขาบอกว่าค่า A อ่าวันที่สามสิบมิถุนา
ครับวันที่สามสิบมิถุนา
สามสิบมิถุนาปีที่แล้วนะฮะค่า
ครับ
เอ เอส ที เท่ากับห้าสิบสี่ เอ แอล ที เท่ากับเก้าสิบสี่ เห็นบอกว่าค่าปกติเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณไม่เกินสี่สิบ นะฮะอย่างนี้อย่างนี้จะบอกว่า แต่ก็ไม่บอกไม่ได้ใช่ไหมครับว่าเป็นตับอักเสบชนิดไหนอาจารย์
คือตับอักเสบมันเกิดได้หลายแบบ
ครับ
อาจจะอักเสบเพราะติดเชื้อไวรัส
อ่า
หรืออาจจะอักเสบเพราะสารเคมีบางอย่าง
อืม
หรืออาจจะอักเสบเพราะกินยาบางอย่าง
อ่าฮะ
หรืออาจจะอักเสบเพราะดื่มสุรา
อ่า
อ่า คือคือมันอักเสบได้หลายอย่าง อันนี้แล้วแต่แต่ของคุณนี่คงไม่ใช่ติดเชื้อไวรัสอะไรหรอกนะฮะ
ครับ อืม
คงจะเป็นเพราะว่าดื่มสุราเยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะค่ะ
อืมเบียร์วันละขวดสองขวดเองนะ
อ่า
เยอะมึงก็เยอะเยอะครับเยอะ
เริ่มเริ่มสารภาพนะ
เอาบางทีมีงานมีอะไรก็
อ๋อนะฮะอ่าอ่า
มีนี่ครับงานบวงงานบวชเนี่ย ครับผม
ก็คือเป็นได้หลายสาเหตุ
ค่ะสาเหตุมันมีหลายอย่าง
ความรุนแรงของมันจะส่งผลอะไรบ้างครับ
คือถ้าดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆใช่ไหมฮะ
ไม่สิฮะอาจารย์ตับอักเสบเนี่ยฮะถ้าถ้าโดยทั่วไปไม่ทราบสาเหตุว่าเป็นอะไร
อ๋อโดยปกติตับเป็น เหมือนกับเครื่องเก็บขยะในร่างกาย
อ่า
เก็บสารพิษในร่างกาย
ครับ
ถ้ามันอักเสบมันก็ทำงานไม่ได้
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
พอทำตับเก็บของพิษไม่ได้ของพิษก็จะสะสมในร่างกาย
อืม
มันก็จะมีอาการต่างๆ อ่อนเปลี้ยเพลียแรงอะไรมีไหมฮะ
ไม่มีเรี่ยวมีแรงเลยครับ
ใช่ค่ะ
ไม่มีเรื่องมีแรง
หมด
อ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปเรื่อยๆ
หมดเรี่ยวมีแรง
ถ้ารุนแรง
แล้วก็ ก็เนี่ยค่ะมีอาการปวดเกิดขึ้น
ปวดเอ่อเสียชีวิตได้ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็อาจจะนานหน่อยนะก็ต้องต้องตับแข็งก่อน
หมายถึงว่าต้องเจ็บนานหน่อยก่อนที่จะเสียชีวิต
คือหมายความว่า ต้องป่วยนานหน่อย <laughs> คือคงไม่ไม่ไม่รวดเร็วเหมือน หัวใจวายหรือพวกนั้น
เหมือนโรคอื่นๆ อ๋อก็นี่ก็ปวดอยู่สองสัปดาห์
ครับผม
หมอบอกสุดท้ายมาดูค่าเลือดบอกว่าเป็นตับอักเสบ
ครับผม
แล้วคุณหมอให้วิธีรักษายังไงฮะ
คุณหมอก็ยามาให้
ให้ทานยา
ครับผมหลายหลายเม็ดอุ้ยต้อง สามสี่อย่างมั้งสี่อย่างห้าอย่างนู่นเนี่ย
อืม
มียาแก้ปวด แก้อักเสบ
อ่าฮะ
แก้ แก้อะไรแก้อุ้ยหลาย
สารพัดแก้เลย
ครับผม
แล้วแล้วสั่งให้เลิกด้วยไหมฮะ เลิกดื่มเลิกดื่ม
อ๋ออ๋อพอให้เลิกงดงดเหล้านะเขาบอกงดเบียร์ผมไม่ได้กินเหล้าผมกินเบียร์
อ่า หมอบอกให้งดเหล้าก็ไม่ไม่กินเหล้าฮะผมดื่มเบียร์ฮะ
<laughs> ครับ
อ่าเสร็จแล้วบอกว่ามันก็ยังมีอาการอยู่
มันก็ยังมีอาการรุมๆอยู่เหมือนเดิมเนี่ยกินไม่หาย
ไม่หายคือไม่ไม่ดีขึ้น
ครับ
เห็นบอกจนแบบว่ามีหน้ามืด
หน้ามืดด้วยอ่ะ
ทำงานไม่ได้
ครับเพราะผมขับรถด้วยไง
เออ
ขับโฟล์คลิฟต์อ่ะ
อ่าฮะ ก็ถือว่ารุนแรง
คือ รุนแรง
แล้วแล้วมีวิธีรักษาอย่างอื่นอีกไหมฮะนอกจากกินยาคุณหมอบอกไหมฮะ
ไม่มีก็ พอดีก็แฟนเนี่ยแหละเขา อันนี้อยู่เขาเป็นไอ้ อะไรภูมิแพ้อยู่
ครับ
เขาบอกเขานี่เขากินยาเพื่อนเขาแนะนำมา
อ่าฮะ
คุณราตรี
ครับ
เขาบอกลองลองลองดูที
เฮ้ย
ลองลองกิน
แฟนเป็นภูมิแพ้
ครับ
แต่คุณเป็นตับอักเสบ
ครับ
แล้วคุณจะมาลองตัวเดียวกับเขาได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้เขาบอกว่าได้ทุกโรคเขาบอกเขาพูดอย่างเงี้ย ลองตัวนี้ดู
ผมไม่ได้พูดนะ อาจารย์พิเชษก็ไม่ได้พูดนะ เพราะฉะนั้นเราไม่เกี่ยวนะฮะ <laughs> อ๋ออ่ะแฟนบอกว่าลองดู
ครับผม
แล้วลองทานยังไงฮะ
เช้าสองเย็นสองครับ
เช้าสองเย็นสอง
ครับผม
เป็นเวลานานเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ
ถึงถึงรู้สึกว่ามันมีอะไรกับตัวเราทำอะไรปกติ
ก็มากินพอกินแล้วมันก็ดีขึ้นไงคราวนี้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่รู้ผมกินไปแล้วผมรู้สึกว่าผมดีขึ้นอ่ะ
กี่วันถึงดีขึ้นฮะ ไม่ได้ไม่ได้นั่งไม่ได้ดูว่าว่าว่ามีปฏิกิริยากี่วันผ่านไปใช่ไหมฮะ
ครับผมแต่แต่ว่าเออมันดีขึ้นเพราะเราเราเคยเป็นลุมลุมลุมไข้อย่างเงี้ย
อ๋อคือไข้มันก็ไม่หายหลังจากทานยาก็ไม่หายถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับผมครับ
ทานยาที่คุณหมอให้มาก็ไม่ดีขึ้นแต่พอบิมไป
ครับผม อืมเดี๋ยวนี้มันดีขึ้นเลยครับเนี่ยมัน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 มาเรื่อยๆครับเนี่ยมันเออ
ค่อย ดีขึ้น
เราก็ทานมาเรื่อยๆเลยครับเนี่ย
อ่ะ อ้าวทางนี้ถามอาจารย์นิดนึงครับอาจารย์ใส่สารอะไรลงไปไหมฮะ มีอะไรทำให้มันกระตุ้นมีกระลิกระปี้กระเป๋าขึ้น
คือ คือใส่สารซึ่ง กินเข้าไปแล้วทำให้ดื่มแอลกอฮอล์เยอะขึ้น <laughs> ได้ <laughs> โอเค
เพราะว่าผมว่าหลายๆคนก็คงต้องถามเนี่ยแหละ
ครับ
ขณะที่ยาคุณหมอที่ช่วยมาให้รับประทานเข้าไปเนี่ยอาการไข้ก็ยังไม่ดีขึ้น
ครับ
อาการที่รู้สึกว่าไม่มีเรี่ยวมีแรงเนื่องจากผลของตับ
ครับ
ครับเวลาเวลาเป็นโรคตับเนี่ยทำงานหนักมันก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้วล่ะ
ครับผม
ครับ
มันจะเหนื่อยง่ายนะครับ
อืมอืม
ทีนี้อย่างกรณีนี้ก็ผมคิดว่าอาการอักเสบที่ตับเนี่ยมันมี ก็ตัวนี้มันก็ไปลดอาการอักเสบคือไปลดลดเม็ดเลือดขาว การทำงานของเม็ดเลือดขาว ที เอช สอง
ครับ
ให้มันลดลง อาการอักเสบก็ก็ค่อยๆดีขึ้นครับ ง่ายๆอย่างนั้น
อืมก็คือไปที่ต้นเหตุเลย
ครับ
นะครับเห็นบอกตอนหลังมี หมู่บ้านหมุนด้วย
ครับครับผมบ้านหมุน
ที เอช สอง
อืม
เปล่าเปล่าเปล่าอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้
อ่า เออมีคน ตั้งคำถามดีมากเลยฮะ
ไม่เวลาเรา
เออ
เราหันหน้าไวเราเรามองไวๆไม่ได้นะ
ครับบ้านหมุนบ้านหมุนครับก็ตอนนี้ก็ควร
เรากลับตัวไม่ไวก็ไม่ได้
กลับตัวไวๆไม่ได้เมาอะฮะ
ครับไม่ได้เลยเวลานอนเนี่ย
ไม่เมา
ไอ้พวกนี้ไอ้พวกเป็นน่ะมันจะจะอ้วกก็ไม่อ้วกนะ
ครับ
คุณต้นไม่อ้วกนะจะอ้วกก็ไม่อ้วก
อืม
อ่า
มันปืดพออมอ่ะมันจะจะอ้วกก็ไม่อ้วก
อ่า คือถ้าถ้าหากว่าเมาเนี่ยหมุนเร็วๆล้มแล้ว
ครับ
ครับ
มันไม่ใช่บ้านแค่หมุนน่ะ
อ่า อ๋อมันจะ
ครับผม
มันมันจะล้มเลย
ไม่หมุน อ่าฮะ
ครับ
อ่าแต่ทานตอนนี้ทานมานานเท่าไหร่แล้วครับพี่
ทานมาตั้ง ตั้งแต่จน
มิถุนา
ครับจนในพฤศจิกานะครับมันก็ดีขึ้นผมก็ตอนนี้ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ทานแล้วล่ะ
อ่า อ่ะคราวนี้มีค่า <laughs> มีค่าตับนะฮะอาจารย์ครับเมื่อแปดพฤศจิกายนนี้ก็คือ เอ เอส ที ลดลงเหลือสามสิบหก แล้วก็ เอ แอล ที ลดลงเหลือสามสิบห้าก็คือต่ำกว่าเกณฑ์ อันนี้ถือว่า ถือว่าเป็นค่า ที่ที่บ่งบอกอะไรบ้างครับอาจารย์
ก็คือการทำงานของตับกลับมาสู่ปกติแล้ว
ของตับ อืม
แรงก็จะแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
<laughs> มีคนแซวกินเบียร์ดอก
กลับไปท้องต่อได้หรือเปล่า
เออ <laughs> แล้ว
<laughs> ก็คงไม่นะครับก็ประทังประทังไว้
แล้วแล้วยาที่คุณหมอให้ ได้บอกคุณหมอไหมครับว่า ทานบิมควบคู่ไปกับยาที่คุณหมอให้
ไม่ไปแล้วครับหมดหมดแล้วก็หมดเลยผมไม่ไม่ไม่ไปหาหมอแล้วตอนนี้ก็ดีแล้ว
ไม่ไม่ไม่ อ๋อยาหมดก็ไม่ได้ไปเลย
ไม่ไปเลยครับ
ก็แสดงว่าไม่ได้บอกคุณหมอว่าทานอะไรควบคู่ไปด้วย
ไม่ได้บอกคุณหมอเลย
แล้วไม่คิดอยากจะกลับไปตรวจหรือว่าอะไรอีกฮะ
ไม่ไปแล้วครับ
ไม่ไปละมีแรงละ
ไกลเดี๋ยวมันไกล
ผมถามเป็นเป็นความรู้นิดหนึ่งครับอาจารย์ อย่างกรณีอย่างคุณคุณแสวงเองเนี่ยเป็นเป็นนักดื่ม เอาว่าเป็นนักดื่มแล้วกัน ไม่ต้องปฏิเสธไม่ต้องอายฮะ <laughs> ทุกคนก็ดื่มหมดนะฮะ ดื่มน้ำนะฮะ แล้วทานบิม ทานกาซิเนียทานเอ่อทานผลิตภัณฑ์ของเราเข้าไปเนี่ย มันมันมันจะมีอะไรไหมฮะ
มันก็ช่วยลดอาการอักเสบที่ตับอะครับ แต่ผมว่า ถ้าจะให้ดี ให้ตับมันดีขึ้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือหยุดเหล้าซะดีกว่า เพราะอาการต่อไปก็คือว่าตับจะแข็ง
อืม
นะฮะ พอตับแข็งแล้ว อะไรตามมา มันก็จะกลายเป็นมะเร็งตามมา เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าหากว่ามันเริ่มมีอาการลักษณะนี้อักเสบหนักนะฮะ
ครับ
นะฮะเตือนไว้หน่อยนะคุณ
คืออักเสบปุ๊บ
หยุดแล้วครับไม่ไม่เอาแล้วอ่าครับหยุดแล้วครับ
แสวงนะหยุดแล้วนะเออดีแล้ว ครับ
มันมีอยู่สองอย่างฮะอ่า
นานแล้วล่ะหยุดตั้งแต่นู่นแหละมาเนี่ยไม่ไม่ไม่
ครับ เพราะว่าถ้าอาการต่อไปก็คือตับแข็ง
ครับ
นะพอตับแข็งตามมามันก็จะกลายเป็น
ผอมลงแต่ก่อนนี่แค่
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
ห้าหกกิโลอ่ะผม
โอ้ลดลงห้าหกกิโล
ดำตัวดำเหมือนอะไรเลย
เออน่าเป็นจริงๆนะโรคตับเนี่ยฮะ
ดำ
อยากลดน้ำหนักอยู่พอดีเลย
เพื่อนบอกว่าผมเป็นโรคเอดส์เลยนะ
อ๋อเหรอฮะ
เมื่อเมื่อกี้ฟังดูก็คิดว่าคล้ายๆใช่
<laughs> ไม่คือที่เรียนถามงี้เพราะว่าอาจจะมีบางคนนะฮะบางคนบางท่านเนี่ยคิดว่าเอ่อดื่มต้องดื่มอยู่แล้วสังสรรค์อะไรเงี้ยแต่พอก่อนนอนเนี่ยก็จะรับประทานบิมของเราเข้าไป
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะไม่ไม่ให้ผลดีเท่าไหร่ใช่ไหมอาจารย์
เอาใหม่เอาใหม่คุณผู้ชม
หมายถึงว่าบางคนที่จะต้องเป็นนักดื่มต้องดื่มอยู่ประจำต้องสังสรรค์อยู่ประจำพอมื้อก่อนนอนเนี่ย สองเม็ดก่อนนอนเนี่ย
อืม
เขาทานเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยให้ประสิทธิภาพเกิดขึ้นไหมฮะ
ช่วยประสิทธิภาพอะไรครับ
ประสิทธิภาพที่ที่จะออกฤทธิ์ต่อร่างกายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อก็
มันคงไม่สามารถไปช่วยเรื่องของลดอาการเมาหรือรักษาอาการตับได้หรอกฮะแต่ว่า
<laughs> ก็คือลดอาการที่ไม่พึงประสงค์ได้
ได้บ้าง
ได้บ้างครับ
อ๋อ
วันรุ่งขึ้นก็จะจะไม่แห้ง
อืม
นะ
แต่ทางที่ดีไม่ดื่มดีกว่า
ใช่ครับ
ก็จะได้ออกฤทธิ์อย่างเต็มที่
ใช่ครับ
นะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณสองท่านมากครับ
ครับ